กลับกล้องก่อน ดีนะเนี่ย หันมาเห็น ถ้าไม่เห็นสาว่า ตีลังกาอีกแล้วนะ <laughs> เออ ไอเนี่ยนาง ไอตัวเล็กอ่ะมันมาเทยาออกหมดละตอนนี้มันเหลือแต่ไอ้หน่วยไอ้ที่อะไรอะดมแล้วมันหอมๆนะเหมือนในไอ้หลอดยาดมเย็นๆนะอะไรแล้วไม่รู้ เออเป็นยาสมุนไพรอ่ะมันมาดึงผ้ามันจะมีผ้านั้นใช่ไหมที่ชุบไอ้ ยาอะไรเย็นๆอ่ะ เออสมุนไพรอ่ะมันเททิ้งหมด เหลือแต่ผ้าสมุนไพรไม่มีละเดี๋ยวต้องไปซื้อก่อน ไปซื้ออันใหม่กัน อืม มันดมดีมันโล่งจมูกไงเวลาคัดจมูก มันโล่ง เออเนี่ยว่าจะเล่นยี่กี อู้ถ้าเล่นยี่กีมันต้องใช้เวลาเนาะตัวเล็กมันอยู่มันกวนมันเล่นไม่ได้ อืมไม่ใช่ จะไปเที่ยวบ้านยี่กีสักหน่อย ถ้าเที่ยวบ้านยี่กีนะมันได้เร็วไงเราไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมานั่งลุ้นอยู่ อืม ไม่ยี่กีแล้วมันต้องทำรอบต่อรอบเพราะว่า มันจะมา ลงอย่างนี้ไม่มีน้องๆเยอะบอกประวันทำยี่กีลงให้หน่อยมันไม่ได้ยี่กีมันต้องทำรอบต่อรอบถ้าทำชุดเดียวนะเดี๋ยวมันกินหมดอ่ะ มึงเชื่อกูเหอะ ลองหมดแล้วถ้าทำรอบต่อรอบเนี่ยแบบไหนได้แน่นอน1,000%แต่ว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันจะมี15ชุดไง6ตัวคือชัวร์แบบไหนเราได้อยู่แล้วถ้าไปรอบละบาทก็28 บาทเราได้กำไรใช่ไหมอืม ถ้าคนที่เขามีทุนน้อยอ่ะมันต้องทำรอบต่อรอบรอบต่อรอบนั้น ใช่ คือรอบใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำรอบใหม่ขึ้นมาก็ทำก็ซื้อซื้อแบบเนี้ย แม้10รอบแป๊บเดียวหรอก เราก็จัดเลย12รอบ12รอบถ้าเราไป10 บาท12รอบเท่าไหร่ ใช่ไหม รอบละบาทมันได้10 12 10รอบนะมันได้280ใช่ไหม ถ้า12รอบมันก็ได้300กว่าใช่ไหมถ้าเราไปรอบละ10 บาท รอบละ10 บาทมันก็ได้เท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหม 3,000 กว่า ค่ากับข้าวเนี่ย แต่นั่นแหละมันก็ใช้ทุนเยอะ เหมือนอย่างเราจะหาค่ากับข้าวเนี่ยไปยี่กีน่ะชัวร์เลยชัวร์มาก แน่นอนเลย อัดแป๊บเดียวปัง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 แป๊บเดียวได้เบี้ยใช้แล้ว วันนั้น <coughs> ไปนั่งไปเที่ยวบ้านยี่กีกับไอ้เท่าแก่ข้าวสารเลยมันโทรไป มันบอกว่าเนี่ยลองดูซิว่าไอ้เท่าแก่ข้าวสารมันไม่เคยไง ก็ไปนั่ง ไปสอนมัน <laughs> สอนให้มันชั่ว <laughs> ไม่ใช่สอนให้มันหาเบี้ย ไอ้เท่าแก่ข้าวสารได้10,000 กว่าวันนั้นแป๊บเดียวกี่รอบไม่รู้ลงกี่รอบไม่รู้กูลงอ่ะ3 5 5 รอบ5 รอบไอ้เท่าแก่ข้าวสารได้10,000 กว่าถึงกูได้เท่าไหร่กูได้7,000 กว่าบอกอยู่เถอะพอละเดี๋ยวมันดูดกลับคืนเนาะเอาไว้ซื้ออะไรไม่รู้อะไปซื้อของแจกคนมั่ง ไปทำบุญมั่งนะ เอาตามนั้นนะค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย3และพารวย4นะคะก็วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่1เดือน8 68เนาะ อ้าว เขียนให้ยังบนล่างเนาะ เขียนแล้วในบนล่าง นะ ก็จะมาวางแนวทางอันนี้ก็จะเป็นของ ลุงจบเนาะหลวงจริงๆแล้วแกนั้นหลวงจบเรียกหลวงจบนะของหลวงจบเนาะก่อนจะไปดูแนวทางของหลวงจบเนี่ยว่ามีตัวอะไรมั่งก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า18ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็น้องๆก็ดูนะคะดูค่ะ นะเงินอยู่ในกระเป๋าน้องๆอ่ะ ว่าการที่ว่าเราจะเสี่ยงโชคเนี่ย เราต้องดูด้วยพิจารณาด้วยว่าเรานั้น สมควรจะลงมากลงน้อยเนาะ ไม่ใช่ว่าประวันทำให้ชุดไหนน้องๆก็ซื้อซื้อซื้อหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวถูกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่คุ้มเนาะไม่คุ้มเนาะ ของ หลวงจบนี่ชนกับของใครวะ อ๋อชนกับไอ้ซูยิกนะ เอ้ย ชนกับ ป้าสั้นนะ ชนกับป้าสั้นนี่วะ แต่ที่เข้าไปดูเข้าไปเช็คเลขดูนะเพราะว่ารัฐบาลไทยของป้าวันนั้นป้าวันลงในกลุ่มแล้วเนาะ อย่างเงี้ยทุกงวดอะเวลาป้าวันลงแล้วลงเข้าในกลุ่มแล้วเนาะป้าวันก็จะไปเช็คละ เช็คตาม YouTube อะนะว่าบรรดาอาจารย์เขาให้เลขอะไรมั่งเลขไหนที่ว่ามาแรงมาดัง เลขนะจะไม่ค่อยออกเนาะ รู้สึกว่าคนจะให้เยอะนะ6นี่6กับ8แล้วก็อะไรอีก4 4แล้วก็3เนาะคนให้เยอะนะ ก็ดูท้ายๆเนาะว่า ถ้าเลขไหนที่มันดังเนี่ยน้องๆก็ดูนะเลขไหนที่ดังก็ไปสักนิดเลขไหนที่ว่าไม่ดังแล้วก็ไปเยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเลขดังเนี่ยมันไม่ค่อยออกเหมือนงวดที่ผ่านมาเห็นไหม7กับ9นะโอ้โห ดังแบบ ชนิดที่ว่า สนั่นฟั่นเฟือนไปหมดอะนะ ตกลงเห็นไหมดูเลขมันมาล่ะ3 2 4อย่างนี้ล่างอะไรอ่ะล่างอะไรแล้ววะ ล่างจำไม่ได้อ่ะ26ดูล่ะ น้องก็ดูด้วยเนาะ อ้าวขอไอ้ยิกเป็นหลัก10เหรอ6แล้วของป้าสั้นเป็นหลักอะไรหลัก10เหมือนกันนะ6นี่มาหลัก10เหรอ ก็มีน้องๆเนาะคอมเมนต์มาถามป้าวันเลขที่มันออกไปแล้วเนี่ยโอกาสมันจะมาอีกได้ไหมได้ค่ะ เพราะเลขเนี่ยมันไม่แน่นอนเนาะบางทีมันหนีไง เขาเอาเลขน่ะหนี มันก็จะไปออกเลขซ้ำๆกัน เห็นไหมวันนั้นน่ะน้องๆเห็นไหมอะที่ว่า3 3 8 8 3 3 8 8 3เด้งขึ้นบนเด้งลงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปได้หมดอ่ะเพราะว่าเลขเนาะมันไม่แน่นอน เป็นได้หมด 82 87 81 Lwong จบ สูตรที่ 5เนี่ยน้องๆก็จำชื่อไว้เนาะว่าของใครมันเดินดี และของใครมันเดินไม่ดีเนาะ น้องคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวันด้วยเนาะ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะถ้ายิ่งมีคนกดไลค์เยอะเนี่ย มันก็จะเปิดการมองเห็นเยอะค่ะ ถ้าดูแล้วผ่านดูแล้วผ่านไม่กดไลค์เลยอย่างเงี้ย มันก็คลิปเนี่ยมันจะไม่เด้งค่ะนะคะ ช่วยกด ไลค์ให้ป้าวันด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็มีน้องๆทักมาถามป้าวันแล้วป้าวันมาปล่อยหน้าช่องอย่างเงี้ยในกลุ่มป้าวันจะมีคนเข้าเหรอโอ้ไม่เกี่ยวกันค่ะเพราะว่าเลขในกลุ่มของป้าวันเนี่ยมันเป็นเลข คนแก่เขานั่งเอาค่ะนะคะ คนไทยมาเลน่ะเขานั่งเอาค่ะไม่ใช่เลขทำถ้าเลขทำก็จะเป็นสูตรตัวจับค่ะสูตรตัวจับนะคะ ส่วนมากเลขซองของป้าวันน่ะเป็นเลขที่เขานั่งเอาทั้งนั้น นะคะ ก็เข้าติดต่อกันมา 3-4 งวดละเหมือนวันนั้นก็เข้าติดต่อกันมา3งวดแล้วก็ มาหลุด2ตัวเนาะ มาแต่เลขเด่นมาแต่เลขเด่นตัวเดียวตัวเดียวเนาะ พอหลุดวันนั้นแล้วก็กลับมาก็เข้า2ตัว2ตัว2ตัวทั้งเด่นทั้ง2ตัวเนาะเข้ากันก็ได้กันสนั่นหวั่นไหว เพราะว่าเลขซองเนี่ยป้าวันก็จะเน้นให้แค่อย่างละชุดแค่นั้นเองบนแล้วก็ล่างแค่นั้นน่ะ ล่างก็4ชุดบนก็4ชุดแค่นั้น มาไม่มาป้าวันไม่รู้อ่ะ น้องๆชอบก็จัดไปนะคะบนล่างค่ะ ชอบชุดไหนก็จัดชุดนั้นค่ะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ป้าวันก็แค่เอามาแบ่งปันเนาะ เพราะว่าป้าวันเองเนี่ย คุยกับเพื่อนๆเนาะว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนตกงานก็เยอะเยอะมากนะ ว่าเฮ้ยทำเลขให้หน่อยจะเอามาปล่อยหน้าช่องให้น้องๆเขาเนาะเผื่อเขาได้มีเงินเนี่ยไว้ใช้จ่ายมั่งเนาะลูกหลานไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เหมือนอย่างฮานอยนี่เดี๋ยวป้าวันก็ค่อยถ้าป้าวันมีเวลาว่างป้าวันก็จะมาลงให้ทุกวันค่ะแต่ถ้าป้าวันไม่ว่างก็คงอาจจะวันเว้นวันนะ แต่ถ้าป้าวันว่างป้าวันก็จะรีบมาลงให้เลยนะคะ ถ้าว่างก็รีบลงให้เลย เพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยฮานอยเนี่ยน้องๆก็ ได้ไปซื้อกับข้าวอ่ะเนาะ กี่โมงแล้ว6 โมงแล้วใช่ไหม มันออกเลยว่าฮานอย เดี๋ยวดูให้น้องๆก่อนว่าน้องๆดูให้น้องๆก่อนว่าน้องๆถูกกันไหม ไหนอะ ฮานอยโอ้ย17ฮานอย มา17โอ้ฮานอยพิเศษก็17ถ้าใครรูดก็ได้แล้วเนาะฮานอยเนาะ เอาค่ะน้องๆค่ะแคปค่ะประวันจะไปละ ประวันเช็คฮานอยให้น้องๆอยู่เนาะเอาค่ะแคปค่ะแคปนะคะประวันจะไปแล้วค่ะก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ